เนื้อระดับด้วยนวัตกรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 โมงตรงอย่างนี้ แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Acts Channel แห่งนี้ครับ สำหรับเรื่องราวที่เราจะพาไปตามติดกันวันนี้ครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวของเรานั่นเองครับ นั่นก็คือนิวจิ๋วคู่ดูโอคุณภาพเจ้าของซิงเกิลฮิตอย่างเพลง ไม่รักไม่ต้อง ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน นึกออกแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเพลงนี้ก็ได้รับรางวัลเพลงยอดนิยมสุดซี้ดจากเวที Seed Award ปี 2012 นี้ด้วยครับ และวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปตามติดกับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอซิงเกิลที่ 3 จากอัลบั้ม Signature ซึ่งมีชื่อเพลงว่าหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียว เพลงนี้ครับนิวกับจิ๋วนะฮะจะสามารถถ่ายทอดบทเพลงออกมาได้น่าฟังขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
แม้จะเพิ่งปล่อยซิงเกิลที่ 2 ออกมาจนฮิตติดชาร์ตไปได้ไม่นานนะคะ ล่าสุดสองสาวดูโอคู่ซี้นิวจิ๋วก็กลับมาตอกย้ำความฮอตด้วยการเดินหน้าถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง หยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียว ซิงเกิลที่ 3 ของอัลบั้มออกมาให้ได้ชมกันอีกแล้วละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิวค่ะ
จิ๋วค่ะ
สวัสดีชาวตามติดชีวิตดาวนะคะ วันนี้ก็มาตามติดดาวเหรอคะเนี่ย
โอ้ยอาย
ดาวมาทำอะไรคะ
วันนี้ดาวสองดวงก็
ค่ะ
มาถ่าย MV ตัวที่ 3 ค่ะชื่อเพลงหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะหยุดสะกดจิตใจทุกๆคนให้มาดูการถ่ายทำของเราตลอดทั้งวันวันนี้ด้วยนะคะ
เบื้องหลังเบื้องหลังนี่ทุกคนที่เห็นอยู่นี่เป็นลุคใหม่ใน MV ด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็สดๆจริงๆค่ะ วันนี้เราก็ทำงานตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ
เช้ามาก
แล้วก็คงจะยาวไปจนถึงกลางคืน เพราะว่าวันนี้เรามี part ของเราสองคนก็คือ part sync นะคะ
โอเคองศาลืม ลองหมุน ทั้งคู่พี่ขอยืนแบบดูนางแบบอย่างนี้ได้ไหม ดูแบบ พอยขานิ้วขาชิดค่ะแล้วงอเข่าไม่อันนั้นมันขาไขว้
เอาขาไว้ไงดีอะ
จ๋า แล้วก็ อะไรเงี้ยได้ให้มันแต่ไม่ใช่แบบขนาดนี้ ฟ้าดิน 4 3 2
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ชื่นชอบเพลงเพลงนี้ทำให้เพลงหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวเนี่ยเราได้นำมาทำเป็น MV ตัวที่ 3 นะคะ ตะกี้ที่มี part ad-lib นะคะก็ เรารู้สึกว่าเราร้องกับ partner เราร้องกับเพื่อน แล้วก็มีการส่งถ่ายทอดกันทางเสียงเพลง แล้วก็ดูมันแบบมันจริงอ่ะ
นี
นี่
่
เหมือนนกคุยกันเนาะ
เอ้ย
อย่างเงี้ย
ภาษาของเรานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ก็แบบเหมือนกับว่าถ้าเราแบบว่าเอ้ยพอหันมาปั๊บต่างคนต่างแบบเอ้ยรู้แล้วนะ อะไรยังไงช่วยกันช่วยกันไปแบบว่าให้มันเต็มที่อย่างเงี้ย
ใช่
เอา feel แบบ เท่ๆอีกทีหนึ่งพี่เมฆสามารถแบบ ได้ไหลแล้วค่อยเปิด เอาอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเจอกันแล้วกัน ช่วยกันประสานร้องกันให้เพลงมันเพราะอะไรอย่างเงี้ยโอเคมา โอ้เปิดไหลแล้วเจอหน้าโอเคพร้อม 4 3 2 action สื่อสารกัน
การร้องเราได้จดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปติดตามดูว่าพระเอกนางเอกของ MV เพลงนี้เป็นใครแง้มๆว่ามี2คู่
บอกไปเลยบอกไปเลย
4คนเอาคู่นิวแล้วกันนะคะไหนๆก็2คู่คู่นิวก็จะมีคุณแทนนะคะกับเพชรค่ะ
คู่จิ๋วนะคะก็มีน้องวาวานะคะแล้วก็สลิมนะคะก็
ใช่แล้ว
เรียกได้ว่า น่าติดตามต้องแบบว่าเอ๊ะคิดแล้วล่ะว่าทำไมต้องมีสองคู่พระนางมันจะมีเนื้อเรื่องอะไรยังไง
ถูกต้อง
ช่วงหน้านะคะไปตามติดกันต่อกับเบื้องหลังการถ่ายทำเส้นเรื่องที่เป็นความรัก2คู่2เหตุการณ์งานนี้แต่ละคู่มี inner กันแรงขนาดไหนนั้นห้ามพลาดค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะกับการตามติดเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอเพลงหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวของนิวจิ๋วค่ะโดยคู่แรกนะคะได้สาวเพชรรัตนารัตน์มาเล่นคู่กับหนุ่มแทนฮยองจุนหวานใจของสาวดาเอนโดรฟินและคู่ที่2นะคะวาวานิชารีเล่นคู่กับสลิมพานุพงศ์ร่วมถ่ายทอดอารมณ์ผ่านบทเพลงนี้ค่ะ
สำหรับ MV เพลงนี้นะคะหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวก็จะแบ่ง part กันเป็น2คู่บอกไปเลยว่าเป็นเนื้อเรื่องสองเนื้อเรื่องนะคะพระนางแล้วก็ของนิวเนี่ยจะถ่ายทอดผู้หญิงที่เรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเอง แต่ถ้าหากว่าบอกเลิกกับใครไปเหมือนจะไม่สนใจมันไม่แคร์อยู่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วพอปิดประตูไปแล้วก็ ไม่ไหวเหมือนกัน
อยากจะเสียใจแต่ไม่ทันแล้ว
ถูกต้อง
บทบาทที่ได้รับวันนี้นะคะ ก็อย่างตัวเพชรเนี่ยก็จะรับเล่นเป็นผู้หญิงที่ ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ที่รุนแรงหน่อยเหมือนกันแต่ว่าในบทที่ถ้าช่วงจังหวะที่เราแบบ in love กันเราก็รักกันมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราแบบโกรธโมโหเราก็คือใส่อารมณ์แบบเต็มที่เลยทำลายข้าวของอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ทำแบบนี้อ่ะพูดออกมาสิแทนพูดออกมาเลยทำไมอ่ะ พูดกันให้รู้เรื่องก่อนได้ไหม
พักโวยวายโวยวาย
ทำไมอ่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะ อะไร
รับบทเป็น เหมือนเป็นคู่รักศิลปินคู่รักแบบ art art หน่อยแล้วก็ ตามภาษา <laughs> ผู้ชายมีผู้หญิงใหม่แล้วก็จะทิ้งไป ทีนี้เราก็จะเป็นคนแบบนิ่งๆแบบ ไม่รู้จะช่วยผู้หญิงยังไงว่าเขาอาละวาดยังไงเราก็ได้แต่แบบว่า มองเข้าของถูกทำลายอย่างเงี้ยครับ
นิ่งๆแบบไม่พูดไม่อะไรเลย
ไม่พูดไม่อะไรเลยง่ายมากเล่นบทนี้
ได้มาเล่น MV นิวจิ๋วแล้วก็ได้คือฟังเพลงผลงานของเขามาตลอดเหมือนกันแบบฟังในวิทยุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกว่าเพลงเขาค่อนข้างที่แบบกินใจ แล้วก็คงจะโดนใจใครหลายๆคนเหมือนกันที่แบบกำลังมีอารมณ์แบบ moment นั้นแบบมัน คือเรียกได้ว่าทำให้เรารู้สึกแบบถ้าเราเป็นคนคนนั้นที่เป็นตามเนื้อเพลงจริงๆเราก็คงแบบมันเศร้าจริงๆนะอะไรเงี้ยคือเพลงเขากินใจอะค่ะ
ส่วน part ของจิ๋วนะคะก็จะเป็นอารมณ์ของผู้หญิงที่พอเสียใจพอรู้สึก เราก็แสดงออกเลย แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าไม่ทันละในสิ่งที่เราแบบทำไปอ่ะมัน
ใช่
ก็เลยเป็นอีกมุมหนึ่ง
นิวจิ๋วพูดอาจจะ เดายาก
นึกภาพตามไม่ออก
ใช่ต้องไปติดตามดูใน MV นะคะรับรองว่าแซ่บไม่แพ้กับเพลงเพลงอื่นเลยค่ะ
กอดเธอไว้ นานๆอยากฟังเสียงเธอหายใจ ฉันขอแค่เพียงนาทีเดียวต้องแลกด้วยชีวิตฉัน ก็ยอม
วันนี้เราอยู่ใน location ที่ เป็น อะไรเป็นสถานที่ที่เรา แบบว่า
ตั้งแต่รักกันเลยพอรักกันแล้วก็
อ่าฮะใช่ตั้งแต่รัก
โดน วาก็จะโดนทิ้งไปนะคะ
ใช่ ครับผมนั่นแหละ
ก็เป็น อารมณ์ของผู้หญิงที่จริงๆแล้วรู้อยู่แล้วว่าตัวเองวันหนึ่งจะต้องเสียผู้ชายคนนี้ไปแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วมัน ว่ามันเป็นทุกคนน่ะคือ บางคนก็เชื่อว่าตัวเองแบบเข้มแข็งพอใจแข็งนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายมันทนไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
วาง ส่วนผมเองก็เป็นผู้ชายใจร้ายนะครับ ซึ่งเหมือนสะท้อนสังคมนะฮะว่าเราแบบว่าเราเป็นแฟนกันเราคบกันแล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งเราไม่ลงรอยกัน ก็เลยต้องแยกทางกันไป แล้วก็ ไม่แยแสไม่ใยดี รูปภาพเก่าๆเห็นแล้วก็ยัง ทิ้งยังขว้างอะไร คือไม่เก็บเอาไว้ให้เป็นความทรงจำดีๆอะไรเงี้ยครับผมก็ เป็นผู้ชายใจร้ายครับ
ฝากติดตาม มิวสิกวิดีโอของพี่นิวพี่จิ๋วเพลงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยนอกจากจะคือว่ารู้สึกว่า
ครับผม
MV เนี้ยมันสร้างความแตกต่างตรงที่ ใช้เทคนิคภาพที่ slow เห็น รายละเอียดต่างๆแต่ละวินาทีที่คนเราแบบว่า เริ่มเจ็บปวดที่คนรักจากไปอะไรเงี้ยมันเป็นรายละเอียดที่แบบพอคิดว่าคนที่กำลัง hurt อยู่เนี่ยน่าจะโดนแน่นอนหรือว่าคนที่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยก็จะแบบเฮ้ยฉันก็เคยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ลองดูกันเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำงานแล้วก็
ใช่
ภาพก็ออกมาสวยค่ะ
ครับผมเช่นกันครับก็อยากให้ลองไปดูนะฮะรับรองว่าคุณต้องชอบแน่นอนครับ
ช่วงหน้ากลับมาฟังความรู้สึกของนิวจิ๋วถึงความยากง่ายในการถ่ายทอดอารมณ์ในเพลงนี้ ที่นับว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพราะและส่งอารมณ์ถึงคนฟังได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวค่ะ กลับมาตามติดกันต่อนะคะ กับช่วงสุดท้ายของสองสาวนิวจิ๋วกับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียว ที่กำลังจะได้ชมกันในเร็วๆนี้ค่ะ
กอดเธอไว้ นานๆอยากฟังเสียงเธอหายใจ ฉันขอแค่เพียงนาทีเดียวต้องแลกด้วยชีวิตฉัน ก็ยอม
การถ่ายทอดเพลงนี้นิวว่า ไม่ยากเลย เพราะว่าเราใช้ใจถ่ายทอด แล้วเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เรารักด้วยเป็นเพลงที่ชอบ แล้วก็หลายๆ คนชอบเพลงนี้เราก็เลยรู้สึกสนุกกับการถ่ายทำวันนี้มากๆเลยค่ะ
อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้ ไม่อยากเห็นเข็มนาฬิกานั้นยังเดินและหมุนไป อยากกอดเธอไว้ นานๆอยากฟังเสียงเธอหายใจ ฉันขอแค่เพียงนาทีเดียวต้องแลกด้วยชี
ค่ะก็ฝากเพลงหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวนะคะก็
ค่ะ
น่าจะประมาณวันที่ 3 เมษายนนะคะ ทุกคนก็จะได้ดู MV ตัวนี้เป็นครั้งแรกแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบเพลงนี้
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของเพลงนี้นะคะ ก็กดดอกจัน 1 2 3 0 0 2 2 แล้วกดโทรออกค่ะ
ใช่ค่ะติดตามข่าวสารของนิวจิ๋วได้ที่ Facebook นะคะทั้ง Music Cream แล้วก็นิวจิ๋วเดอะสตาร์1ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เข็มนาฬิกานั้นเดินไป
สำหรับสาวก NJ ครับเตรียมซ้อมเสียงกันไว้ให้ดีๆเพราะว่าเร็วๆนี้ทั้งคู่กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่จะเปิดเผยตัวตนของนิวและจิ๋วกับคอนเสิร์ต NJ Story Concert เปิดการแสดงครับวันที่ 8-9 มิถุนายนนี้ที่หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ห้ามพลาดนะครับ เอาละครับวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการของเราได้เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook ครับแล้ว search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษก็จะสามารถมาร่วมสนุกกับเราได้แล้วครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งรวมถึงออกอากาศซ้ำตอนเช้าครับ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้ ไม่อยากเห็นเข็มนาฬิกานั้นยังเดินและหมุนไป กอดเธอไว้ นานๆอยากฟังเสียงเธอหายใจ ฉันขอแค่เพียงนาทีเดียวต้องแลกด้วยชีวิตฉัน ก็ยอม